ดีปะ
เสียงก็ดี
มีความสามารถหลาย
ความสามารถก็หลาย
เอื้อนมาให้เบื้องหน้าเนี่ย
อะไรนะ อะไรนะเมื่อกี้พูดอะไรอ่ะ
ไอ้เสียงนี้เคยได้ยินที่ไหน
โอ้โหถ้าไม่เคยได้ยินก็เชยแล้ว <laughs>
โอ้โห ได้ยินเสียงหัวเราะได้เลยจำได้เลย
เออเออ
ในหนัง
เออ โดยเฉพาะหนังจีน
หนังจีน
หนังฮ่องกง
หนังฮ่องกงไอ้ตอนเขาฉายหนังเขาจะว่ามาก่อนเลย
ท็อปไลน์ไดมอนด์ภูมิใจเสนอ วงเวียนชีวิต
หนังดี
ให้เสียงภาษาไทยโดยคำมอดพรขุนเดช
คอยบ่มักจะบักภาคดีแล้ว อันเอาตอนนั้นเมื่อกี้นะเอาตอนพระเอกกับผู้ร้ายมาพอกันทั้งรถโดยสาร
ตอนไหน โอ้โหตอนสำคัญเลย
ตอนสำคัญของเรื่อง
ตอนพระเอกโอ้ตอนตัวโขงมาพ่อพระเอกเนาะ20 กว่าปีแล้วที่ข้าไม่ได้เจอเจ้า
เสียงไผ่เนี่ย
เสียงตัวโกง
โอ้
ข้ามาเจอเจ้าในวันนี้ ข้าจะฆ่าเจ้าโดยดาบกายสิทธิ์ของข้า
โอ้โห
ซึ่งผลิตจากเหล็กน้ำพีอย่างดีฟันน้ำไม่เห็นแม้กระทั่งรอย
ยาย
ฮะ
เพราะว่าตาดาบเด้อฟันน้ำเอาสากมองฟันมันก็บ่เห็นห้อย
น้ำเนี่ย อ้าว
เอาเสียงพระเอก
ในเมื่อเจ้ามาเจอข้าในวันนี้แล้ว ถ้าหากว่าข้าไม่ฆ่าเจ้าเจ้าก็จะฆ่าข้า เพราะฉะนั้นแล้วข้ามาเจอเจ้าข้าจะฆ่าเจ้าเดี๋ยวเจ้าจะฆ่าข้า
ถูกต้องแล้ว
ถ้าหากว่าข้าไม่ฆ่าเจอเจ้าแล้วข้าไม่ฆ่าเจ้าเจ้าก็จะฆ่าข้าเพราะฉะนั้นละข้าจะฆ่าเจ้าโดยดาบของข้าถ้าเจ้าไม่ฆ่าข้าข้าก็จะฆ่าเจ้า
ถ้าหากว่าเจ้าไม่ฆ่าข้าวันนี้ เจ้าก็ต้องฆ่าข้าเพราะฉะนั้นแล้วข้าเจอเจ้าข้าต้องฆ่าเจ้าเดี๋ยวเจ้าจะมาฆ่าข้า
เฮ้ย
อะไรดูวะ
ไปยังมาขากันจักเทื่ออยู่เนี่ย
เอากระจักเลยเนาะกูนั่งดูมันตั้งนานมันก็มีฟันกันจักที ถือก็จนดาบเหียนหมด
เอาเสียงสิ
ฮะ
เอิ้นลูกจะมา
เดี๋ยวจะเรียกมันมา
เดี๋ยว ยาย
อะไร
เจ้าต้องเอิ้นแบบ เสียงอีสานเขาเปิดวงอ่ะ
โอ้เอาแบบเสียงอีสานเลยโบอลังการจะใช่เดินน่ะ
เทส ขณะนี้ ก็ถึงเวลาทำการแสดงของทีมงานเลียงอีลานแล้วนะครับ
โอ้เรียกอีลานตัวนี้
และก่อนที่จะมีการแสดงเกิดขึ้น ขอเรียนชี้แจงกับท่านที่เคารพ โดยเฉพาะท่านที่มีวิดีโอไว้ในครอบครอง ทีมงานเลียงอีลานสงวนลิขสิทธิ์ จะไม่อนุญาตให้ท่านถ่ายทำการแสดงสดของทีมงานเลียงอีลานโดยเด็ดขาดบ่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น
เฮ้ย โอ้เปลี่ยนไป
ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น เพราะว่า บริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์เป็นผู้สร้างสรรค์มอบลิขสิทธิ์ให้กับท็อปไลน์หมดแล้วครับ วันนี้คอนเสิร์ตหมอลำ M150 ตระหนักดีว่า พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นผู้มีอุปการะคุณด้วยดีเสมอมาจึงทำให้ยอดขายทะลุสายัน
ทะลุเป้า
ฮะ
ทะลุเป้า
เอาสายันชื่อเหรียญชื่ออะไรกัน
ชื่อเป้า
นั่นแหละ
โอ้ย
ขอเสียงตบมือจากพี่น้องชาวพนมไพรต้อนรับทีมงานเลี้ยงอีหลานครับท่าน
โอ้ยบ่ได้ฟังดอกพี่น้องเอ้ย ปีนี้จังหัว
โอ้ย
ออกมาแล้วก็ล่ำรถตัวเนาะ หัวหยัง
พระเอกอารมณ์ดีครับ
โอ้ย
ต้องหัวครับเป็นพระเอกต้องอารมณ์ดีต้องยิ้มตลอดเลยล่ะ
โอ้ย โอ้ย
อ้าว
ยังหัวเดิน
มันดีเกินเหตุไปเลยดิ
โอ้ย
เดี๋ยวหมอแคนล่ะ
เอาได้ โอ้ยหมดทุกคนเอ้ย
หมอมันกับโพโวเพเวเลย
ปกติกระไดเว้ย
ไผล่ะ
หมอแคน
หมอแคน
หมอแค่อย่างนี้มันคือกับแก่เขียวแท้
นั่น อันนั้นตีเขาทำไมดูเจ้าของเขาก็ตุนนี่
ห่วย
จัก
รับ โอ้ยพระเอกเนี่ย โอ้ย <laughs> คือขี้เกียจจอบกินแมงเมาเนาะ
แล้วพ่อแต่เปิดผากกัง โอ้ยผากกัง
<laughs>
แกงสว่างแสงนี้อ่อน
โอ้ย
โอ้ย
เอา
อ้าว
หัวยังอีก
อารมณ์ดี
โอ้ย
ว่ามึงลืมเนื้อมากกว่า
มันก็ดีโพด
ยาสุนีเมื่อนอน ก่อนพี่สายดอกเดือน้องก่อนพี่สาย ดอกเดือ น้อง
สวดสวดให้แน่พี่น้อง
โอ้โห
<laughs> นี่ที่บอกเด้อนี่แค่เกริ่นขึ้นเฉยๆนะยังไม่ได้เล่นเต็มที่นะ
โอ้แน่นอนแน่นอนพระเอกอารมณ์ดีเสียงดี
ลูกเอ้ย สวัสดีโคศกเสียงอีสานจ้ะลูก
ผู้ใด
นี่นะเท้าชารีน่ะนี่
สวัสดีตาพ่อ
หวัดดีลูก
เคยเห็นพอตอนนี้อยู่วีซีดี
เป็นโทรทัศน์
สตาพ่ออีหลีเด้พ่อ
เอา โอ้
คนอารมณ์ดีเว้ากับมวลอาหารนะว้าย
มีแห้งแท้ ครับ
โอ้
อีหลีวะ
โอ้ยเนาะ
ย
ขอบคุณครับ
ดีแล้วเห็นพอในทีวี จากมือในมือนึงตู้จะเห็นพอในตู้เย็น
มันไม่ใช่ฝาแช่
มันล่ำหยังกองหนึ่ง
ลำเพื่อนเปิดสาก
ลำเพื่อนล่ำจังได
ละพ่อแต่เปิดผากกัง
โอ้ลำเพื่อนนี่พ่อจะเปิดผากัง
แมนเปิดสาก
ลำเรื่องตัวก่อนสวัสดีเด้อญาติพี่น้องลำตัวก่อน
ครับ
ลำเพื่อนโกขาขาว
ครับ
ลำเพื่อนโกขาขาว
อันนี้พ่อแม่ละเพื่อนโกขาขาวต่อละพ่อ
ลำเพื่อนยัง
ลำเพื่อนโกขาโขงครับ
โอ้ยมาขายหนาเจ้าของทำไมด้วย
ขาโขง
ขาโขง
เฮ้ยของจริงอ่ะ
ชุดคือใส่หลายสีเถอะล่ะ
เอาหมอลำประยุกต์ครับ
นี่แหละหมอรำประยุกต์อย่างแท้จริงไง
โอ้ยประยุกต์ฟ้อนนะโอ้ย
นู่นน่ะดูไป
จิบมือ
โอ้ยเนาะ
คือผู้สาวกีตาร์บงเนาะ <laughs> ยิบเราชิดเนี่ย ผ้าผูกคอ สีหนึ่งผ้าผูกหัวสีหนึ่งเสื้อสีหนึ่ง
นั่นแหละ
สามเหลี่ยมนี่ก็สีหนึ่งข้างในนี่ก็สีหนึ่ง
ใช่ เอา
โอ้หลายสีจ้อยจ้อย มีเมียไปล่ะ
พระเอกบ่ทันมีเมียกับบ่ทันมี
อ๋อ
อ้าว
ครับ
พระเอกบ้านมีเมียผู้สาว
อันเดี๋ยวอันจะไปโกหกพี่น้องชาวพนมไพรทำไมลูกเอ้ยพูดเรื่องจริงไปเลยมีเมียก็ว่ามีเมียพี่น้องรับได้ทั้งนั้น
ฮะ ทำไม
บ่ทันมี
ไม่มีได้ยังไงไปโกหกทำไม
บ่มี
กูนี่เป็นใครนี่
เจ้าเป็นไผ
กูนี่แหละเมียมันอ่ะ
เอ้ามึงนึงคือประกาศว่าลูก
ลูกก็ช่างเถอะกูเอาลูกกูทำผัวมันผิดใคร
โอ้บ่หน้าขายหน้าขายตากูเลยแม่เมียจ๋า
ก็ลูกผัวไม่พูดเรื่องจริงทำไมเล่า
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
เด็กน้อยเฮ็ดมันเป็นตาหักอยู่คันผู้ใหญ่เฮ็ดเป็นตาขี้เดียด
โอ้โอ้นี่ผัวกับเมียกัน
เออ
แม่กับลูกกัน
นั่นแหละ
โอ้โอ้โอ้ดีดีพี่น้องบ่ต้องเสียใจเด้อผู้สาวเด้อ พระเอกมีเมียแต่ว่าหมอแค้นเป็นเบ้าอยู่ดอก
หุบปากไปเลย นี่แหละผัวน้อยกูเนี่ย
โอ้ย คือเอาหลายใช่ปะ
เอ้าลูกผู้ชายนะกูไม่ปล่อยให้มันลอยนวลได้หรอก
ระวังเนื้อมือกล้องมันจะเอาหมด เดี๋ยวอันจ้อยเนาะ มันบ่ได้กินข้าวกินน้ำบ่จังจ้อยคักป่านนี้แต่นี่
มันไม่ใช่ไม่ได้กินข้าวกินน้ำกรณีที่มันจ่อยนี่คืองานเขาหลาย
โอ้ออกพรรษาแล้วงานหลาย งานลำ
งานก่อสร้าง
โอ้
เฮ้ยน่าเกลียดเว้าดีๆเนี่ย
เอาสิเอาสิเอาสิแค่นี่ถือมาแล้วครับมันนั่นก็โชว์แค้นโชว์แค้น
โอ้ได้เลยเดี๋ยวสิว่า
โชว์แค้น
โชว์ว่าเป็น
ค่ะโชว์แค้น
อ้าวต่อไปนี้เป็นการโชว์แคน
โชว์ลูกโชว์ไปแกะสมบัติอะไรอีกเขาบอกให้โชว์โชว์ไม่ได้ยินหรือไง
เออ
พี่น้องคะดูการโชว์แคนนะคะ เห็นไหมคะฝั่งซ้ายน่ะ
คนลาโซ่
โชว์ยังไงดูวะ
โซ่เป่าน่ะ
เป่า
กระเป๋าก็บอกว่าเป่าทั่วไปบอกโชว์ได้ยังไงแค่เป่าไม่จะไปอยากหรอก นั่น
เป่าเป็นไล่เป่าเป็นเพ่ง
เป่าจังเจ้าเป่าเนี่ยเขาเอิ้นมาไฟแบบไฟใหม่มือ
อดว่าเนี่ย
เป่านี่ต้องเป่าให้มีเสียงมีจังหวะเป่าให้มันพี่น้องพ้นหูว่านี่คือเสียงแค้นเป่าเป็นซ้ำใดความสามารถซ้ำใดสิเนี่ย
แม่น อยู่แล้วครับพวกผมนะ
เอ้ยมาเป่าฟูฟูอยู่บัดนี้แม่
เอาเป่าอย่างนั้นลูกเป่าให้เป็นเสียง
พี่น้องครับขอเสียงปรบมือให้หมอแคนแจ็คหน่อยนะครับ
นี่
นั่นกูว่าแหละ ปอบมึงเอ้ยมึงคือไม่ยุ่มสายยุ่มมึงเบิ้ง สีแตกเข้าไปที่ตะกอยดิบนั่น
บอกว่าจะกินไรวะ
โอ้ย กูว่ามันยกก่อนไม่เห็นนะเว้ย
พี่น้องครับ ขณะนี้สามผัวเมียภรรยา กำลังซอยกันทำมาหากิน มา ผัวใหญ่ถือไม้ผัวน้อยเป่าแค้น ก็ ซอยกันดีเว้ย ปุ่นแอวกล้องของน้องดีปะยัง นี่คือการโชว์แคนนะครับ
ตบมือนำกันพี่น้อง
โอ้ยให้มันถึงจังหวะเนี้ยอันย้อนนะ
นี่คือลีลาการโชว์แคนของคณะเดียงอีหลานเพื่อรักษาวัฒนธรรมของคนอีสานอย่างแท้จริงเจ้าค่ะ
เอาเฮ็ดจังซี่ก็ได้ติแค้น
จังว่ากูเวียนหัวเต็มที่แล้วกัน
โอ้ โอ้เฮ็ดดีเว้ย โอ้ยกูคือบ่มากูฟ้อนนี่เลยนะ โอ้ เขาสร้างบ่พอปิ่นทองแน่เนาะ
สวดสวดในจักบาทนะพี่น้อง ถึงรอถึงเป่าแค่ดีไว้รุ่นกับไว้รุ่น
เสียงแค้นนี่มันจับจิตจับใจอีเลย
แม่น
สมัยเจ้าพ่อเป็นบ่าวเด้อ
ครับ
เป่าแค้นขามทงไปเล่นสาวบ้านอื่นผู้หนึ่งเป่าแค้นผู้หนึ่งดีดพิณผู้หนึ่งตบมือเด้ผู้หนึ่งร้องผู้หนึ่งล่ำนี่เขาโคบได้ขามทงหล่นจนหล่นจนหล่นจนมวนหลาย
นี่แหละผมจำบ่อยากให้ลืมไป อนุรักษ์วัฒนธรรมไว้ดนตรีพื้นบ้านอีสานบ้านเฮา
อนุรักษ์ไว้ ดีแท้ดีแท้แต่ว่าตรงนี้หมอลำแหม
เอาหมอลำกับผมนี่ดิครับ
โอ้ลำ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 หน่อยฟังหน่อย
ไอ้เป่าเสียไล่จังลำที่หลังข่อยเอาเป่าขึ้น
ลำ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 ถามข่าวผู้สาวพนมไพร
พี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
ผู้ใดเฮ้ย
กูเนี่ย
เคยเฮ็ดจังข่อยล่ำกับพี่กับน้องพุ่นถามข่าวเพิ่นพุ่น
เอาหูมันได้ยินก่อนใครเนาะ
เฮ้ย
ผัวหน่อยเป่าแค้นผัวใหญ่ลำ
ทำไม
ผู้เมียเหอ
พี่น้องเอ้ย อดสาเลี้ยงบักเสียงฝ้ายไว้พึงหาแต่บุญทรงอยู่ยังสิได้พึงเสียง
ก็ลูกเล่น
เหลียวเบิ่งสาวกำนัน เหลียวเบิ่งสาวกำนี
โอ้ยมันออกศีลนะแม่
ให้แซ่แน่เราเป็นยัง
ตอนออกศีลเนี่ยออกศีลแต่หมอลำก็ได้ดอกหมอแค่มาต้องไปออกศีลน้ำเขาดอก
ล่ะ
อันนี้จะไม่ยังไม่จากกันนั่น
เออ
จากกันนี่ไม่ต้องโยกหมอแค่นั้น
เฮ้ยเขาสามัคคีกัน
อันจะมายุ่งจักขณะเขานะนี่นะเขาทำงานกันเป็นทีม
โอ้
อยู่เฉยๆ
เจ้าน่ะอยู่ซื่อๆอ่ะ
อ่ะรำต่อลูก
เหลียวเบิ่งสาวกำนัน เหลียวเบิ่งสาวกำนี โอ้ยกำนี
นั่น
โอ้ย
ว่า ปานนั้นเราว่าสามัคคีกัน
โอ้ยนักดนตรีปึกปานนี้กูก็หยุดแล้วเว้ย
เอาไหม
เหลียวเบิ่งสาวกำนีให้เซลได้รอกเป็นหยังลานางเอ้ย เจ้าผู้สีข้าตั้งหูสั้นสลอง
ห่วย
แม่เจ้าไปเที่ยวมองกินชีปลาใดนางเอ้ย
โอ้ย
ไอ้อยากเข้าใจ
หมอลำ
เออ
ถามเขาเดี๋ยวถามน้องไม่บ่ได้ตี
ถามใครเลยเนาะนะ ยังเย็ด
ก็ถามเขาว่าผู้สาวเอ้ยเกี่ยวเขาไปห้อมไปเกี่ยวเขาก็สิแล้วไปวางสั้นไปยังจะได้จังว่ากินขี้ป่าใจ
ไอ้ยับ โอ้เขารำหยอกพี่หยอกน้องชาวพนมไพรเฉยๆนี่
หยอกกระตั้งหยอกได้จะไปหยอกแนวนั้น
โอ้ยเว้ย
โอ้ยเว้ยกินขี้ป่าใจว่าจะเด็ไป
หยอกกะหยอกสั่งสรรค์แน
มันดี ให้มันดี
่
ว่าเดียว
อันนางเอกลำเพื่อนกกขาขาวมา